ยังอยู่กันที่กิจกรรมดีๆในภูเก็ตครับ คราวนี้เป็นการเอาใจวัยคุณแม่โดยการเปิดโอกาสให้คุณแม่ยุคใหม่ได้แสดงศักยภาพ
ค่ะ
และเป็นแรงบันดาลใจกับเวทีประกวด Miss Mom Phuket Thailand ที่ปีนี้จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่พร้อมเพิ่มรุ่นนานาชาติเป็นครั้งแรกเพื่อยกระดับเวทีสู่สากล บรรยากาศในช่วงบ่ายเมื่อวานนี้ที่ศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์ถลางจังหวัดภูเก็ตเป็นไปอย่างคึกคัก เมื่อกองประกวด Miss Mom Phuket Thailand and Mrs. Phuket International 2026 จัดงานแถลงข่าวการเปิดตัวและเปิดรับสมัครผู้เข้าประกวดอย่างเป็นทางการ ไฮไลท์สำคัญของการประกวดในปีนี้คือการยกระดับเวทีให้มีความเป็นสากลมากยิ่งขึ้น ด้วยการเปิดตัวรุ่น Mrs. Phuket International เป็นครั้งแรก โดยรุ่นนี้จะเปิดโอกาสให้สุภาพสตรีชาวต่างชาติที่พำนักอยู่ในประเทศไทย เข้าร่วมการประกวดภายใต้แนวคิด Inspiration Beauty Unlimited หรือความงามแห่งแรงบันดาลใจที่ไร้ขีดจำกัด ซึ่งการประกวดนี้นะครับมุ่งเฟ้นหาคุณแม่ที่มีอายุ 30 ปีขึ้นไป ซึ่งมีความพร้อมทั้งด้านบุคลิกภาพ ทัศนคติและบทบาทในสังคม เพื่อเป็นต้นแบบและแรงบันดาลใจให้แก่ผู้หญิงและครอบครัวในยุคปัจจุบัน
โดยกองประกวดได้เปิดรับสมัครผู้สนใจนะคะ ตั้งแต่เมื่อวานค่ะ จนถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2569 สำหรับผู้ผ่านการคัดเลือกค่ะ จะได้เข้าสู่การประกวดรอบตัดสิน หรือ Final Round ในค่ำคืนวันที่ 28 มีนาคม 2569 ที่โรงแรม Royal Phuket City อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต ผู้สนใจค่ะก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม และสมัครเข้าร่วมการประกวดได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0628291419 หรือทาง Facebook Fanpage Miss Mom Phuket Thailand ที่กำลังขึ้นหน้าจอในขณะนี้ค่ะ